เฮ้ยพ่อมึงโอ้โหเอาไม่ทันกูวิ่ง ทุกคนในวันนี้เราจะมาเล่นเกม 99 วันในป่ามาดูกันสิว่าพวกผมจะสามารถทำภารกิจและสามารถออกไปจากป่านี้ได้หรือไม่เราไปรับชมกันเลยครับ 99 มือในป่าใหญ่ เริ่มต้นเกมมานะครับพวกเราก็แยกย้ายออกไปหาทรัพยากรกันเลยนะส่วนผมเนี่ยจะไปตัดไม้อีก2คนจะไปหาอาหารส่วนอีกคนนึงจะไปหาเด็กแถวนี้นะครับว่าเด็กแถวนี้มันอยู่ใกล้บ้านหรือเปล่าโดยภารกิจของเกมนี้นะครับคือการเติมไฟให้เต็มนะแล้วขยายพื้นที่ออกตามหาเด็กทั้ง4คนให้ครบแค่นี้ก็จบเกมได้แล้วครับพอผมได้ไม้กับเหล็กมาจำนวนหนึ่งแล้วผมก็อัปเกรดโต๊ะอุปกรณ์เลยนะแล้วผมก็ทำกับดักกระต่ายเอามาวางรอบฐานเพื่อจะได้กระต่ายสักตัว2ตัวมากินซึ่งผมบอกเลยว่ากับดักพวกนี้มันไร้ประโยชน์ต่อไปพี่จะสร้างตัวของชั้นวางของแล้วกันน่าจะเป็น เราจะได้วางอาหารไว้ โอเค ในวันที่1ของเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับคือการรวบรวมอาหารแล้วก็สร้างฐานให้เรียบร้อยนะถ้าเราออกไปบวกกันตอนนี้โอ้โหพวกเราแตกกันยับแน่นอนวันที่2นี้ผมก็ได้ทำฟาร์มในที่ดินของเราด้วยนะครับเป็นแปลงแครอทเล็กๆนะเผื่อในกรณีฉุกเฉินเราจะได้มีอาหารกินแล้ววันนี้ก็มี cutscene ด้วยนะครับเป็น cutscene กวางตัวใหญ่กำลังนั่งซอยจุกันอยู่บอกเลยว่าไอ้กวางตัวนี้มันไล่เซ็ตหยอเราทั้งเกมแน่นอนและก่อนจะผ่านไปวันที่3ผมก็ได้ทำตู้เย็นเอามาแช่เนื้อสัตว์ที่เราหามาได้กันนะพอวันถัดมามันก็กลายเป็นวันที่4แล้วน่าจะเล่นหลายคนมันคูณหลายวันนะครับผมก็ได้มาขโมยเบ็ดเก่าที่บ้านใกล้บ้านนะคันเบ็ดฟรีใครจะไม่เอารอดมากับดักโอเค วางกับดักไว้ เอ้า อ๋อตั้งค่ากับดักใหม่ได้เรื่อยๆโอเค เฮ้ยใช้ได้เรื่อยๆว่ะทุกคนแต่ตัวเองก็โดนเหมือนกันนะระวังด้วย
ใช่อยากได้เหมือนกันพี่ชาย
อยู่นี่อยู่นี่แหละ เฮ้ย มึงร้องไห้ไปเด็กเปรตเอ้ยกูยังเอาตัวเองไม่รอดเลย
เอาอีกแล้ว <laughs> ไม่มีใครช่วยเลย
เหลืองมึง <laughs> ตอนนี้นะครับก็มี quest เด็กหายคนแรกให้เราไปตามหากันแล้วนะแต่ว่าพวกเราก็ยังไม่พร้อมเลยนะครับชีวิตตัวเองยังเอาไม่รอดเลยจะไปช่วยคนอื่นได้ยังไงเดี๋ยวขอพวกพี่ฟาร์มอีกสักนิดหน่อยนะน้องเดี๋ยวไปตามหานะต่อมาในวันที่6ผมก็มาเปิดกล่องแถวบ้านนะเผื่อจะได้กระเป๋าที่ใส่ของได้เยอะกว่านี้พอเปิดออกมาปุ๊บโอ้ได้ไฟฉายเก่าเอาว่าอย่างน้อยก็กันไอ้กวางใหญ่นั้นได้แล้ววะต่อมาผมก็มาเปิดกล่องที่2แถวบ้านนะแล้วครั้งนี้ผมก็ได้กระเป๋าใหญ่เลยครับโอเคใส่ของได้มากขึ้นจาก5กลายเป็น15มันจะมาเนี่ย มันจะมาแล้วมันจะมาแล้วมาแล้ว ผมลึกลับมึงลึกลับแค่ไหนเชียววะตอนนี้นะครับก็มี raid แรกเข้าบ้านเราแล้วนะเป็นกลุ่มโจรขนาดเล็กๆกันนะแต่ว่ามันก็โหดใช้ได้เลยนะทุกคนอย่าไปประมาทกับดักทางนี้ทางนี้พี่ล่อมัน
นี่โอ้
พี่คิมถอยมาพี่จะ
นี่ไงอุ้ยโดนกับดักเจ็บมาก
พี่ผมเจ็บมากเลยอ่ะ
รอบไปใส่กับดักพี่คิม
เอ้ยเรียบร้อย
<coughs> พี่คิมถอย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 
ตัวอีกหนึ่งเดี๋ยวทำกับดักใหม่
อุ้ยพี่มันตีสวนทุกครั้งที่ตีมันเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่เดี๋ยว
รอบไปใส่กับดัก
พี่ถอย
มากับดักเร็วกับดักเลือดครึ่งหลอดเลยรอดมา
รอบไปใส่กับดัก
ไหนกำลังอยู่ไหนพี่กำลังอยู่ไหน
ทางนี้บ้านทางนี้ทางนี้ทางนี้ทางพี่นี่อย่าไปโดนกับดักเองนะ
อ๋อ โอเคโอเค
รอมันดีๆพี่ส่องไว้อันนั้นแหละสวย
โอเคผมส่องแล้วหนีเลยมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
มาดิติดดิติดดิโอ้ไม่ติด
บัสรออีกทีนึง
ติดติดติด ติดติด
สวยนั่นแหละ
นี่ไง
เออ
ตายหนึ่ง
เอาตายเลย
โอเค
เดี๋ยวพี่ตั้งกับดักใหม่
บัสอีกทีนึง
พี่ซอยหลังมันซอยหลังมัน อืมตาย
สวย
สำหรับ raid แรกนะครับก็ไม่มีความยากเท่าไหร่นะเพราะว่าพวกผมได้ซ้อมเล่นกันมาก่อนหน้านี้แต่ว่า raid ต่อๆไปนะครับมันจะมีตัวยิงธนูซึ่งมันยิงแรงมากพวกผมต้องเตรียมของไว้แล้วงานนี้หลังจากจบ raid นะครับก็โผล่มาวันที่8เลยวันนี้ผมก็เอาเท้ากระต่ายมาแลกขวานดีกับชายคนนี้นะครับเราจะได้ตัดไม้ได้เร็วขึ้นนะภารกิจพวกเราก็เหมือนเดิมครับเก็บทรัพยากรเก็บอาหารเก็บอุปกรณ์เอามาสร้างฐานให้แข็งแรงก่อนที่จะออกไปข้างนอกไม่งั้นเราจะโดน raid ยับๆจนไม่มีที่ยืนต่อมาผมก็ได้สร้างกำแพงนะครับเอาไว้กันพวกโจรนะกำแพงใหญ่ๆเบิ่มๆแบบนี้เลยทุกคนอาจสงสัยว่าเอ้ยเล่นกัน4คนทำไมเห็นแค่พี่คนเดียวก็คืออีก3คนเขาไปหาวัสดุอุปกรณ์มาให้ผมนะส่วนผมสร้างฐานกับเก็บ footage แต่จะบอกเลยว่าวัสดุที่ทุกคนหามานั้นผมเอามาอัปเกรดฐานให้ปลอดภัยขึ้นแน่นอนแล้วพวกเราก็เอาเชื้อเพลิงทั้งหมดที่เรามีอยู่นะครับมาเติมกองไฟให้เต็มเพื่อขยายพื้นที่ map ของเราไปเรื่อยๆนะ
ใส่เลยว้าพี่กิมกินเนื้อกระต่ายผมหมดเลย
เขาเรียกว่าต้องเติมพลังเฮ้ย โอ้ยเด็กเปรตเงียบ โอเคทุกคนเวลาเข้าเวลาออกนี่โดดข้ามนะโดดข้ามกับดักนะไม่งั้นโดนติดนะ ต่อมานะครับผมก็ได้สร้างเข็มทิศขึ้นมานะเราจะได้รู้ทิศทางว่าเราควรจะเดินไปไหน
กองไฟเราเปียก
ว้าย อ๋อมันผ่าลงไอ้นั่นใช่ไหมตอนนี้นะครับฐานทัพของเราก็มาถึง 90% แล้วเหลืออีก 10% ก็คือล้อมรั้วตรงนี้ให้หมดและลืมบอกทุกคนไปผมสร้างสายล่อฟ้าไว้ในฐานแล้วนะครับแล้วในค่ำคืนนี้เราก็มี raid กันด้วยนะก็จะเป็น raid ของตัวยิงธนูแล้วนะครับตัวโหดๆมันเริ่มออกมาแล้วแฮะต้องรีบกันฐานให้ไวโอเคให้มันเข้าทางเดียว กูกันเลยมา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 ทุกคนมี2ทางนะมี2ทางระวังนี่มันจะติดกับดักรอดมาติดกับดัก
ติด
สวย
ติดอยู่พี่ตีอยู่ จับ
ตีเลยตีเลยสวยง่ายง่ายขึ้นเยอะเลย
ตาย
จับมันยัดเผา
เตี้ยบักแดงๆพี่บักแดงๆ
ไหนไหนมันอยู่ไหนไหนพี่จะเอา
อยู่พี่คิมอยู่พี่คิม
กับดักวาง
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เอาตายแล้วเหรอ
รอดมา
บอทมันตายแล้ว
เอา
เอามันตายหมดแล้ว
กระจอกโอเคดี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  สวยสวยสวย
เออไม่ตายได้ไงดูสิ่งที่ผมถือสิ
เฮ้ยไรเฟิลดีสวยอย่างงี้เนี่ยไหม
บอกเลยว่าสองนัดล่วง
บอกเลยว่าเราโชคดีมากๆครับน้องพีไปเจอปูนมาก่อนเอาปูนล่างหัวคมๆแค่นี้เราก็ชนะไอ้พวกธนูได้แล้วว่ะโคตรเจ๋ง นี่มาตัดต้นไม้โอ้ย
เนี่ย
กูไม่ตัดแล้วกูกลับบ้านดีกว่า <laughs> ต่อมาผมก็ได้สร้างฐาน boost ไว้หน้าฐานเวลาที่เราเดินออกไปนะครับเราจะได้เดินเร็วๆนะโอ้ยอ๋อโอ้กด boost อ๋อพี่กิฟกด E กด E แล้วเราวิ่งได้
What the hell
ดีวิ่งเร็วและไอเวนมาดิบอกเลยวิ่งเร็วแบบนี้เรียกไอ้ว่า The Fab ได้เลยน้อง boost อะกด E กด E boost แล้วก็ไปเลยไป เอ้ยเร็วจัด
ไป หน่วยสำรวจ
ต่อมานะครับผมก็ได้สร้างเตียงนอนนะเพื่อมันจะเพิ่มจำนวนวันให้เราจะได้ไปถึงวันที่ 99 ได้เร็วขึ้นมาเร็วมาเร็วมามากลับมากลับมากลับมา
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
พี่เยอะมาก
เว้ยนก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  ไฟฉายใส่มันได้ปะ
กินข้าวกินข้าวกินข้าวพี่กินข้าวกิน
โอ้ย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 
อุ้ยบินแล้ว
ข้าวกินข้าว
มันบินหนีหรือมันจะกระโจมลงมา โอเคมันบินหนีเอ้ยใครยิงอะไร
โคตรน่ากลัวเลยอะ
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนี้อ่ะ
โอ้ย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 มันมีอีกมันมีอีก ไฟฉายส่องใส่มัน สวย ในคืนนี้นะครับมันก็มีนกมาป้วนเปี้ยนทั้ง2ตัวเลยนะ ถ้าเดินไม่ดีเนี่ยโดนโฉบเอาไปกินเป็นอาหารนกแน่นอนเช้าวันที่ 21 นะครับ ฐานทัพตอนนี้ของเราก็ครบ 100% แล้วนะ ปลอดภัยแบบสุดๆไปเลย มีทางเข้าทางเดียวแล้วก็กับดักมากมายหน้าฐาน บอกเลยว่าถ้ากลุ่มโจรมาบุกนั้นมันต้องเข้าทางเดียว แล้วมาเสียเปรียบเราสุดๆ สุดยอด แล้วจากนั้นนะครับผมก็ได้มาเดินหาตัดต้นไม้นะ แล้วผมก็เห็นกรงขังแปลกๆที่อยู่แถวๆหิมะ แล้วก็มีหมาปลอกคอสีแดงด้วยนะทุกคน ผมคิดว่ากรงขังนี้น่าจะเอาไว้ขังเด็กอะนะ แสดงว่าไอเด็กคนนั้นมันต้องอยู่แถวนี้แน่นอนทุกคน พอกลับมาถึงฐานผมก็ได้อัปเกรดโต๊ะอุปกรณ์นะครับ ต่อไปเราจะสามารถสร้างเครื่องผลิตกระสุน โดยที่เราไม่ต้องไปเก็บตาม map อีกแล้วนะครับทุกคน แล้วต่อมาผมก็ได้ craft ที่ทำเชื้อเพลิงแบบชีวภาพ ที่เราสามารถเอาผลไม้พวกแครอทพวกเบอร์รี่เอามาโยนใส่ตรงนี้แล้วมันก็จะกลายเป็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วมันจะได้เป็น
ฮะ
กูได้เป็นขี้ โอ้ย เอาไม้มาบดเป็นขี้แล้วขี้ทำไงได้อะขี้ทำอะไรได้อะช่างหัวขี้มันก่อนครับตอนนี้มี raid มาเข้าบ้านเฮ้ยได้ไงเรือมันรถไปจัดตัว
นี่เลยโอ้ยว้า
จัดการตัวไอ้นี่ก่อน
ว เออเอาตัวนี้ก่อน
แตกหนึ่ง
แล้วพี่ตัวเอ้า
เอ้า
เชี่ยมันยิงใส่หัวผม
เอาอะไรอ่ะ
โอ้โหไอู้
ตายเลยห
มันเหลือเลือดนิดเดียวพี่เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
สวยพี่พี่คิมสวยพี่คิมพี่คิมไม่สนใจพี่คิมอยู่สวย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 
สวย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  สวยมันมีผ้าพันแผลอยู่ไม่เป็นไร
พี่ เออ
สวย
เชี่ย
โอ้โหเอื้อ
พี่ฟังเห็นใช่ไหมเมื่อกี้อะเข้าหัวแบบสองนัดแตกอ่ะ
บอกเลยว่า raid นี้เป็น raid ที่โหดมากๆครับไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยแต่ยังโชคดีครับที่พี่คิมมีสเต็ปพริ้วแล้วก็น้องพีมีปูนก็ถือว่าผ่าน raid นี้ไปได้ครับเกือบตุยไปแล้วเราหลังจาก raid ที่แล้วนะครับวัสดุอุปกรณ์เราก็ครบพอดีผมก็เลยทำที่ craft กระสุนปืนมาให้น้องพีเลยนี่จัดไปพีกระสุนไม่จำกัดต่อมาพี่คิมก็ได้ไปบุกลังตรงที่ผมเห็นตอนแรกนะตรงที่มันมีหมาป่าเยอะๆปลอกคอสีแดงเจอแล้วเจอแล้ว
ตรงผมตรงผมตรงผม
เราจะเข้าไปเลยไหม
แตกหมดแตกหมด
เราจะเข้าไปเลยไหม
โอ้เนื้อ
เข้าได้เหรอ
นี่ไงมีกุญแจ
มันต้องใช้อะไร
เฮ้ย
ผมใช้กุญแจ
มีไหมพี่มีกุญแจไหม
เอาเลย
เอาโอ้ยผมเก็บกุญแจเข้ามาโอเคนี่อะ
เอาเลยเสียบเลย
ขายแล้ววิเข้าไปเลย
มากูพร้อมแล้วกุญแจพร้อม
เข้าไป
ระเบิดพร้อม
เข้าไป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 
น้อง
ผมแทงให้เดี๋ยวแทงให้
มีไฟฉายมีไฟฉาย
เดี๋ยวผมเตรียมอาหารไม่รออยู่บ้านนะพี่นะ
ประตูโอ้ยนี่ไงเจอแล้วเออไอเด็ก
เฮ้ยนี่ไงเด็ก
อ้าวไอเด็กโมโหมึงอยู่ตรงนี้เอาเก็บเด็ก
เป็ดอยู่ตรงนี้นี่เอง
เอา
ไปเลย
เอาเก็บเลยเหรอ
เอาเด็กไปไหนวะ
เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการหาเด็กคนแรกภารกิจแรกของเราสำเร็จแล้วกว่าจะได้ออกมาตามหาเด็กคนนี้นะครับเราใช้เวลาฟาร์มของตั้งนานเลยฟาร์มอยู่เป็นชั่วโมง
เฮ้ยเก็บเด็กใส่ถุงดำ
เลยเลย <laughs> คำแปลกๆนะคำแปลกๆนะเนี่ยจากนั้นพี่คิมก็เอาเด็กมาไว้ในฐานนะครับซึ่งตอนนี้ก็ครบแล้วนะ1คนเหลืออีกตั้ง3คนที่เราต้องออกไปตามหาจากนั้นพี่พีก็มาแชร์ปูนนะครับเป็นปูนลูกโม่ที่พี่พีไม่ได้ใช้พี่พีจะไปใช้ปืนไรเฟิลเพราะฉะนั้นปืนลูกโม่นี่ก็จะกลายเป็นของผมแทนหลังจากแลกปูนกันเสร็จแล้วผมก็ออกมาเก็บเบอร์รี่ตามบ้านนะเพื่อจะเอาไปทำเป็นปุ๋ยชีวภาพแล้วเอาไปใส่กองไฟขยายพื้นที่เราต่อไปพี่จะเก็บเบอร์รี่เอามาทำเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็รวมเชื้อเพลิงไว้ทีเดียว
ไปไป
นี่ได้ขี้หลายก้อน <laughs> ขี้ จิบอยเอ้ยขี้มัดทุกคนดูความบ้าของผมซะก่อนพอรู้ว่ามันทำเชื้อเพลิงได้ผมก็เอาเบอร์รี่มาทำซะหมดเลยครับดูสิขี้เต็มทั้งชั้นเลยไม่นานก็มี raid มาบุกบ้านเราอีกแล้วครับมึงจะบุกอะไรกันนักหนาวะเพื่อนมาดิ โอเคโอเคอุ้ยเอาไอ้นั่นก่อน
สวยพี่ มันโดนกับดักตายหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่มันแรงอ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตรงกลางกำลังเสริม
พี่ฟัง
ด่วน
ตายตายตายข้างนอกข้างนอกยิงแล้วข้างนอกยิงแล้ว
ว้า มันจะยิงพี่คิม
เชี่ยทำไงดีอ่ะพี่มันยิง
โอ้โห เรียบร้อย พี่เหลือพี่คนเดียว ตอนนี้วิกฤตอย่างหนักเลยครับเสียชีวิตไป3คนเหลือพีคนเดียว
เวนเอ้ยกระสุนก็หมด ไม่เป็นไร
เอาเลยเอาเลยแปะแปะ
เอ้าทำไมผมตีไม่ถูก
โอเค
เอาตาย
แต่ยังดีครับผมที่พวกมันเลือดน้อยนะน้องพีก็จัดการได้สบายเลยโอ้โหมันมาแบบไม่ทันตั้งตัวแล้วพี่คิมก็ตุยครับผมพี่คิมไม่เข้าห้องน้ำ <laughs> จากนั้นผมก็มาดูตำแหน่งเด็กที่หายไปนะครับผมจะรีบตามหาพวกเด็กๆแล้วไม่อยากอยู่นานครับเดี๋ยว raid มันจะมาเรื่อยๆเฮ้ยทุกคนมี teleport ทุกคนมี
กับถุงยักษ์
teleport สนใจเป้า
เฮ้ย
ผม
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
สวยขาวได้ปะ
ขอเหล็ก21อันกับไม้15ใครจะไปหาเหล็กตอนนี้นะครับก็มาถึงครึ่งทางและวันที่51ตอนนี้พวกเราสนใจเครื่อง teleport กันมากเลยครับเพราะว่าเวลาเราเดินออกไปข้างนอกกว่าเราจะกลับมาบ้านได้มันก็มืดก่อนพอดีเลยคิดว่าเครื่อง teleport เป็นสิ่งสำคัญในตอนนี้มากๆเลยครับจากนั้นพีก็เอาปืนไรเฟิลที่หามาได้จากค่ายโจรนะครับเอามาแบ่งกันให้กับผมนะดีเลยจะได้ใช้ปืนแรงๆสักทีปืนลูกโม่มันไม่แรงนะครับยิงช้าด้วยจากนั้นพวกเราก็ฟาร์มวัสดุอุปกรณ์จะสามารถ craft เครื่อง teleport ได้โอเควางเครื่อง teleport ดับเบิลดาว เฮ้ย เป็นเครื่องนี้เลยเหรอ วิแล้วมันจะเอากูไปไหนอะ ไม่มีเครื่องอื่นอ๋อแล้วต้องทำเครื่องอื่นอีก
ต้องมีสองเครื่องโอ้เวนแล้วไง
โอเคต้องสองเครื่องใช่ไหม
รอ
เสียดายว่ะ
เราต้องทำอีกเครื่องนึงไว้ที่จุดหมายที่เราจะไปด้วยครับเพราะฉะนั้นฟาร์มของกันต่ออ๋อผมเอาต้นพริกมาหว่านไว้แล้วไอ้พวกเบอร์รี่ที่เกิดก่อนหน้านั้นก็คือมีคนไปแลกเอาเบอร์รี่แล้วก็มาเปิดกล่อง อ๋อเราต้องไปแลกกับนางฟ้าทุกคนเก็บดอกไม้แล้วเอาไปแลกกับนางฟ้าเลยอันนี้ผมก็มารู้ที่หลังตอนตัดต่อนะครับผมไม่รู้ว่าผมไปแลกตอนไหนหรือว่าใครไปแลกตอนไหนผมหา footage ไม่เจอคือเราจะไปแลกเมล็ดพืชกับนางฟ้านะพอได้เมล็ดพืชมาเราก็เอามาหว่านมันก็จะเกิดตามเป็นแบบนี้นะครับและเมล็ดพริกที่ผมกำลังเก็บอยู่นั้นถ้าเรากินเราจะสามารถวิ่งเร็วได้ประมาณ 2-3 วิเลยนะทุกคนผมมาหานางฟ้า
พี่เต็มเลย
เจอเลยเจอเลยเจอเลยแต่ผมเคลียร์
เอานางฟ้ากูปิดโอ้ยมาป้ามาสิแม่มึงเอ้ย
คนธนูมันให้
<laughs> นี่ครับผมเวลามาซื้อเมล็ดนะเราจะเอาดอกไม้ตามที่เราเก็บได้เอามาซื้อเมล็ดแล้วก็หว่านเมล็ดลงไปแบบนี้เลยมันก็จะมีพืชผลอะไรต่างๆเกิดตามแมปของเราอะนะ
โว้ยโว้ยโว้ยไอ้พวกธนูเต็มเลยบัสออกมาออกมา
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
โอเคพี่โอเค
โอ้ย
ค่อยๆเข้าไปค่อยๆเข้าไป
มีระเบิดไหม
ค่อยๆพลิกยิง ค่อยๆพลิกยิงค่อยๆพลิกยิง
วันแถบวันแถบวันแถบ
one tap one tap ค่อยๆพลิกยิงค่อยๆพลิกยิง
เอ้ย
โอ้
อุ้ย
ย
เจ็บว่ะ
พี่เราไปช่วยพี่เราไปช่วย
ปืนพกบัส <laughs> มาเดินผ่านผมเฉยเลย
ว้ายเชื่อแล้วเนี่ย
ตาย
สวย
เอาหัวมันเอาหัวมันเอาหัวมัน
รอไว้รอไว้
ตาย
สวย
สวยเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
มึงโดนพวกกูเลดคืนบ้าง
เต็มเลย
เฮ้ยโอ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 ้ย
โดนหนึ่ง
<laughs> นี่ไง
นี่มึงโดนกูเลดคืนบ้างมาดิ
ซ้ายซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
เว้ยอะไรเนี่ยนะคะนี่แอบ
ว้ายเอ้ยเอ้ยโอ้โหแม่มึงเอ้ย
โอ้ยมันเกิดเรื่อยๆเลยเหรอ
โอ้ ไม่ผมว่าไม่น่าใช่นะ
อุ๊ยไอ้เหี้ยมันต้อง reload ก่อน
โอ้ยพี่ช่วยด้วย
บัสเขาออกมาบัส
ผมไปอยู่ผมไปอยู่
เออตายตายตายตัวยิงธนูตายโอเคอุ้ยเราหนาวด้วยเราต้องรีบเราต้องรีบเราต้องรีบแล้ว
ตายพี่ตายหนาวอ่ะ
ไม่เป็นไรเราอยู่ข้างในเราอยู่ข้างในไม่หนาวขนาดนั้น
พี่หนาวอะดิ
เชี่ยไม่เอาอะไรมากินเลย
เฮ้ยมันมีปืนมันมีปืน
เฮ้ย
เชี่ยมันมีปืนเหมือนเราเลยอุ้ยเชี่ย
ข้างบนเหรอ
ใช้ข้างบนพี่มาเลย
one tap พี่ one tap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 
เออ
โอเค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 
สวยตาย
ตาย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 
หมดหมดเฮ้ยเกิดมาเกิดมา
เฮ้ยไม่เว็บไม่เว็บ
เฮ้ยอย่ายิงกู
เอาหัวเอาหัวเอาหัวมันเอาหัวมันเอาหัวมัน
ไอ้ไง
ยิงยิงสวยสวยสวย
สวย
โอเคตายตายตายโอ้พี่โอ้โห
โอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยโอ้ที่เราเปิดประตูปุ๊บมันจะโผล่มา
ผมลั่นเลยอ่ะ ยิงหัวพี่ยิงหัวมัน
อุ้ยจะตาย
เอาหัวมัน
พี่ฟังตายไหมนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาอะไรมา
เรามีที่ช่วยไหมพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาเอามา
เลยก่อนเลยก่อน
เฮ้ย
ตอนนี้นะครับผมตัวแตกไปแล้วลืมกินข้าวมาแถมเลือดก็น้อยด้วย
เดี๋ยวไปชุบพี่ฟางแล้วกลับไปฐานเลย
เอาพี่ชุบพี่ชุบพี่ชุบ
ใคร
เอาพี่ชุบเหรอโอเคโอเคโอเค
มีอาหารบ้างอะ
สวยพี่ ไม่มีเลยพี่ไม่ได้อะไรมาเลย
มี
โอ้ thank you thank you ยำยำโอเค
โอ้โห ทุกคนกลับกันดีกว่าปะ
เสร็จ
กลับมันเยอะเกินมันเยอะเกินเดี๋ยวมาเลทวันอื่น
ไปไหม โอเคโอเคไปไป
คืน
นี่
โอ้
นี้โดน
โดดลงนี่เลย
ค้าง
เลท
โดดลงนี่เลย
เลยอ่ะ
คืนนี้โดนเลท
ชิบหายแล้วพี่มันมืดว่ะ
กินแล้วกูวิ่งเลย ว้ายนก หยุดนะ
โอ้ยเชี่ย
ถ้าเราเอาไฟฉายใส่มันล่ะ
ผมจะตาย
ไม่รู้
เฮ้ยสักกูเปิดไฟฉายโอ้
พี่
เออ
ผมตายชิบหายละ โอ้
โอเค
โอเค
ไอ้เหี้ยมันบอกว่าหนาวเกินอะไรวะ
โอเคโอ้เข้ามาแล้ว
บัส
ต้องไปเอาเสื้อกันหนาวพี่บอกแล้ว
ลุกขึ้นมา
คืนนี้เป็นคืนที่สาหัสสากรรจ์มากครับแล้วน้องพีก็ได้แบบแปลนที่สร้างที่กันฐานมาด้วยนะซึ่งลวดหนามอันนี้นะครับเราวางลงไปเราไม่โดน damage เหมือนกับดักนะทุกคนจะมีแค่ม็อบเท่านั้นนะครับที่โดน damage ถือว่าดีจัดๆแล้วข่าวร้ายก็คือน้องบาสได้เสียชีวิตไปแล้วพอชุบน้องบาสเสร็จแล้วก็กลับมาที่ปราสาทกันอีกรอบมา raid กันให้จบๆไปครับวันนี้แล้วโอ้โหมึงเกิดเรื่อยๆเลยเฮ้ยโอ้โหอันสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยมันมาโอ้โหถอยเว็บ
สวยๆเล่นตรงบันไดนี่แหละนี่ใครดันวะเนี่ย
สาว
ของเต็มเลยพี่
เรียบร้อยเปิด
สวยของเปิดแล้วคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยอัญมณี
โอ้
หีบ
ของ อุ้ยตู้เซฟอ๋อตู้เซฟพายุ
โอ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยเปิดเลยเปิดหีบทองเปิดหีบทองเอาเลยเฮ้ยมีกรอ
ชุดเกราะพี่ พี่ป้างดูผมดิ
มีโล่
เฮ้ยโล่
วัด
เฮ้ย
มีโล่โอ้ยถุงยักษ์ไม่ได้ถุงยักษ์โอ้โหของดีนี่หว่า
เชี่ย
เปิดพี่เปิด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 
เลดเนี่ย
เฮ้ยต่างคนต่างเปิดเลย
ใช่คุ้มคุ้มคุ้ม
ต่างคนต่างเปิด
ไอ้เชี่ยเอ้ยพี่ได้เพชรแม่
โอ้
โอ้เพชร
งเอ้ย
โหได้เพชร
ผมได้เพชร
เราก็ปล้นของพวกมันสักเกี้ยงเลยนะครับพวกเรากำลังจะกลับบ้านกันบอกเลยว่า raid drop ดีสุดๆแต่ข่าวร้ายที่มาถึงก็คือมันมืดแล้วไอ้กวางนั่นก็ออกมาแถมวันนี้มี raid อีกด้วยกลุ่มลึกลับกำลังมุ่งหน้ามาหาคุณ
ฮะ
เชี่ยพี่อยู่คนเดียว ทุกคนกลับมาหรือยัง
พี่ป้าผมกำลังไป
เว้ย
กำลังไป
ไอ้เหี้ยไฟฉายกูอยู่ไหน เฮ้ยส่องแม่งเลยไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ยโอ้ยกินพริกเอ้ยโอ้ย มันไม่จุ่มกูไหม
กลัวอะไรอ่ะ
ไม่นะ
ไอ้สัตว์
ไปพี่สู้มัน
มันเยอะมันเยอะมันเยอะ
ว้า
โอ้
มาลากมาลากมา
ย
เอ้าผมตายเลยอ่ะ
เอาตายหมดเลยเหรอ
โอ้โหตายหมดเลยพี่
โอ้เนาะ
เรียบร้อยครับตอนนี้เสียชีวิตไป3คนอีกแล้วเหตุการณ์เดิมมันกลับมาอีกแล้วครับตอนนี้น้องพีเหลือคนเดียวอีกแล้วนี่ยิงไอ้แดงๆก่อนยิงไอ้แดงๆ2ตัวก่อน
โอเคโอเคออกมามึงออกมามึงออกมา เออโดน damage ไป มึงโดน damage ไป ค่อยๆเล่นค่อยๆนวดมันค่อยๆนวดมันค่อยๆนวดมัน
แม่งเอ้ยกูโดนกวางเซ็ตหยอดตูดไอ้ห่า
บัสตื่นขึ้นมาแล้วก็เตรียมตัวนะ บัสแทงเลยบัสผมจะเข้าไปเอง
ได้พี่
บัส
มันยิงไม่เข้ามันยิงไม่เข้า
เออดึงไว้ดึงไว้บัส
ไปพี่ยิงมัน
เออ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 
<laughs> เฮ้ยเอาว่ะ
เอาพี่มัน
เออ
ยิงผมไม่เข้ามันยิงผมไม่เข้า
มันยิงไม่เข้าแต่มันยิงพีอยู่
ผมลอยเอาเลยพี่เอามัน
ยิงเลยยิงเลยเข้าข้างหลังมันพี่วิ่งไปเข้าข้างหลังมัน
พี่
ได้ได้ได้เออเออเออบัสอย่าหันหลังอย่า
นั่นแหละ
เอามันพี่ผม
หันหลัง
เรียบร้อย
สวยครับ
ยังโชคดีครับที่ตอนนี้เรารอดพ้นจากสถานการณ์นั้นมาได้เลยทำให้เราได้รู้ว่าเราต้องรีบตามหาเด็กให้เร็วที่สุดครับไม่งั้นเลดมันมาเรื่อยๆแน่นอนผมกับน้องพีเลยตัดสินใจออกเดินทางตามหาที่ขังเด็กให้เร็วที่สุดเลยครับตาย
เอาหัวมันเอาหัวมัน
สวย
โอเคมาละ
เฮ้ยนี่กุญแจ
เฮ้ยโอ้ยกุญแจโอเค
เดี๋ยวพี่ไขเอง
เดี๋ยวคุมกันข้างนอกให้
ไอ้เด็กเปรตกูมาช่วยมึงแล้ว ดีไหม
หลบหนาวหลบหนาวโอเคโอเค
นี่ไงมันร้องอยู่
โอ้
จับมันมาจับเด็กมา <laughs> เรียบร้อยครับตอนนี้เราได้เด็กคนที่2มาแล้วต่อไปเราจะไปหาคนที่3กันเลยแล้วผมก็ได้ชุดเกราะหนังมาด้วยนะครับอย่างน้อยก็ทนหนาวได้แล้ววะเฮ้ย ใครอะ ทุกคนผมเจอรถม้า มันเอาอะไรมา มันทำอะไรมันเป็นใครเดี๋ยวกูดูดิโอ้
เอาขายของปะ
ขายของ
Raider เหรอ
เออใช่โอเคมันจะอะไรไปขายของบ้านเราเดี๋ยวพี่เดินสำรวจก่อนต้องเอา
เออ
teleport ทุกคนมา อุ๊ยได้แล้วนี่อ้าวงั้นสร้างเลยโอเคงั้นเราจะไปเริ่มจากตรงไหนดีตอนนี้ทุกคนจะสังเกตได้ว่าเราเดินทางมาถึงวันที่102กันแล้วนะครับเกิน99วันและยังหาเด็กได้แค่2คนเองผมกับน้องพีก็ได้เดินทางออกมาจากฐานเพื่อจะมาตามหาเด็กอีก2คนที่เหลือนะครับ
มืดแล้วนะพี่นะ
ไม่มีเลยอ่ะตรงผมไม่มีเลยแล้วก็มืดไงดิโอ้ยเจ็บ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 
ตรงพี่ก็ไม่มีอ่ะ
พี่ฟังพี่ฟัง
โอ้ยหมี เอ้าไอ้
ตายเลยเหรอ
เอา
โอ้ยงงเลยไอ้
เอาแตก
กูเดินมาดีๆไอ้ควาย
ก็ไปไกลเกิน
ใช่ครับผมโดนหมีกัดตูดตายต่อมาเราเลยตัดสินใจว่าเราไปกัน4คนดีกว่าจะได้หากันทั่วๆนะนะ โอ้ยเฮียกูโดนกับดักใครวะ
<laughs> ทำไงอะ พี่คิม
What the hell อะไรวะน่ะ
ทำไงอะ
ไปสถานการณ์ตอนนี้นะครับเราหาที่ซ่อนของเด็กคนที่3ไม่เจอแล้วเลดมันก็มาบุกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในแต่ละครั้งศัตรูก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นกันนะบอกเลยว่ามันจะยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆโอ้ยเกมนี้มันจะกิน Robux ผมให้ได้เลยใช่ไหม
ตาย
เฮ้ยมันโดดข้ามมาได้เหรอพี่ขวาขวาเออเอา
ขวา
บา
ทีเดียวเลยเหรอ
ส
มันตีทีเดียวเลยเหรออะไรวะ
มันเจ็บมากอ่ะ
มันแรงมันแรงมันตีแรงไอ้ตัวเนี้ย
ไม่เป็นไรเราเดี๋ยวไปบุก dungeon นะน่าจะมีที่ชุบอยู่
ไอ้เหี้ยโมหัวทีเดียวเลยเอ้าแล้วเราจะผมจะเกิดยังไงอะ
อ่ะบัสนอนอยู่นี่ก่อนนะ
บัสเอาบัสอยู่บนเตียงก่อนแล้วกัน
<laughs> โอ้
เออท่านี้เลยว่ะเฮ้ยโกเมนเอามาได้
เอามันใน
เขาขอโทษเด้อเอามาได้
ขอโทษเด้อ อามาไน ตอนนี้เฮาบ่ได้ซังไผ
อ่านี่ได้วะ
เอามาใน
ผ่านผ่านผ่าน
ต่อมาผมก็เจอที่ซ่อนของเด็กคนที่3แล้วนะครับหาโคตรนานเฮ้ยเชฟอีก
ได้
อันนี้ใส่ทองด้วยเหรอ มีหมีใส่ทอง
What เด็ก
เชื่อละ
<laughs>
พี่กิ๊ฟต้องการด่วนกำลังเสริม
มีด้วยเหรอ
หมีใส่ทองโหด
นะหนึ่งนะ
หมีใส่ทองโหด
ไปอยู่
50 วิ
โอ้ยเฮีย
เอ้ยตาย
ตกได้ฉลาม
ได้อยู่ ตกได้ฉลามเห็นอยู่
พี่ตกปลาได้ฉลาม What the hell
มึงอยู่ไหนไอหมีใส่ทอง เฮ้ยเหี้ยแม่งโดนหลบกระสุนพ่อมึงอะ เรียบร้อยได้กุญแจมา
สวย โอเคไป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 
ลองซ้ายขวาหน้าหลังด้วย ใคร มึงมานี่เด็กเปรต มาช่วยมึงแล้ว ปามากู เก็บเด็กใส่ถุงเรียบร้อยครับสำหรับเด็กคนที่3นะกว่าจะหาเจอต้องเปิดแมปฟาร์มของหานั่นหานี่โคตรนานครับ
โอเคโอเค
เนี่ยกล่องบาสเกตบอลเนี่ยแต่หมีเพียบเลยเฮ้ยเจอเด็กคนที่4แล้ว
ระวังตกกับดักนะพี่ อ้าวอยู่ใกล้ๆเลยเหรอ
ใกล้ๆกันเลย
เอาสวยเลยดิ
อ้าวโอเค
แต่ต้องจัดการในพวก
อ้าว
ได้
นี้ทั้งหมดเลยอะแล้วก็ข่าวดีครับเราเจอเด็กคนที่4แล้วอยู่ใกล้ๆกับเด็กคนที่3เลยนะแต่เราต้องจัดการหมีแล้วก็หมาป่าโคตรเยอะเดี๋ยวขอกลับไปตั้งหลักก่อนได้หนังหมีมา
จะอย่างนั้น หนังหมี
โอ้โหหนังหมีแผ่นโคตรใหญ่เลยพี่
ผมให้บาสเลยพี่ผมให้บาสเลย
หนังหมาป่าเอาหนังหมาป่าปิวไปแล้วเอาไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะหลังจากที่เราเตรียมของอะไรเสร็จแล้วเราก็กลับมาที่เดิมครับมาเคลียร์หมาป่าแล้วก็หมีแล้วก็ช่วยเด็กคนที่4กัน
ว้าแล้ว
ก็คือเราต้องยิงหมาป่าเรื่อยๆใช่ปะ
ว้ายเหี้ยโอ๊ย
นั่นไงนั่นไง
ลองตายเหมือนพี่พีนะพี่
เออ
ตาย
พี่เป็นโอ้โหมี3ตัวพี่
เดี๋ยวไปยิงมัน
พี่คิมถอยก่อนพี่คิม
เฮ้ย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  เดี๋ยวเอ้ยกว่าจะเอากล่องสักหน่อย
เอาตัวเดียวกันตัวเดียวกันยิงตัวเดียวกัน
เย็น
โอ้โ
โอ้เวแล้วไง
พ่อมึงโอ้โห
ห แม่งเนิร์ดอีกเท่เหลืออีก1 นาทีนะ
ต้องรีบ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 
ยิงดากมันอยู่
กลับก่อนก็ได้
ปะ
ไม่ได้ว่ะ
ได้พี่ปะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตัวท้ายตัวนั้นแหละ
อีก2ตัว
วาย
อยู่เลยพี่ รออยู่ปะตัวท้าย
โอ้ย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวนี้แหละ
ตัวเดียวตัวเดียว
มันโดดหลงเฉย
มีเวลา1 นาทีเต็มเลยพี่
เว้ย ตายไปสิ
แม่งสวย
มา
สวยครับ
ว้าย
สวย
ไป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 
ไปพี่ไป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 
ไม่เด็กเปรตมึงอยู่ในนี้ใช่ไหม
มีเวลา50 วิ50 วิ ไอเด็กเปรตออกมานี่ไง
โอเคเรียบร้อยครับเด็กทั้ง4คนภารกิจสำเร็จลุล่วงวู้ฮู้ เย้เฮ้ย
ครบแล้วครบแล้ว
ลองไปดูภารกิจ
อ๋อนั่นไงนั่นไง
เรียบร้อยโว้ย
เว้ย
เสร็จนี่ไงวินหมดเลย
โอ้โหพี่เราเล่นเกือบ 150 วัน150 วัน
ครบหมดแล้ว
เสียเวลาไปเอ้ยไม่ใช่เสียชีวาไปสองอะเด้
ครบหมดแล้วเย้ เอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ99วันนะฮะแต่เราเล่นไป148วันสูญเสียไป2นะครับผมกับการหงอเป็นโอบาไนนะครับอีกคนนึงหาร่างไม่เจอนะครับผมหายไปไหนไปแล้วไม่รู้นะนู่นอยู่นู่นแล้วนะครับผมเอาละครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดไลค์ถึง 10,000 ไลค์นะฮะเราจะมาเล่นเกม Roblox กันอีกเช่นเคยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายยูฮู
บ๊ายบายครับผมบ๊าย
นี่เลยเจอโล่
นะครับ
บาย
แผนผังไฟฉายคืออะไร
ขอโทษด้วยออกมาหน่อย
อ่ะบันได